สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
แม่น้อยสิพาไปหาหมอเลยพี่น้อง ไปผากท้อง บ่ฮู้ว่าสิจักมื้อเลยเด้อ ต้องไปให้หมอตรวจเบิ่งก่อน เพิ่นบ่แน่ใจว่ามันจักมื้อแล้ว ต้องหมอเป็นคนเบิ่งจั่งสิฮู้เนาะน้าสาว
แม่น แม่น
ไปเบิ่งนำกันนี่แหละ ก็สิฮู้นำกันนี่แหละว่าพี่น้องว่าเพิ่นสิได้จักมื้อแล้ว เพิ่นมาตั้งแต่มื้อใด นี่ก็แม่น้อยซื้อมาให้กินพี่น้อง 60 บาท แพงบ่แพงก็ซื้อให้ ทางไปโฮงหมอเลยพี่น้อง อ้นบ่ฮู้ว่าทางโฮงหมอเพิ่นสิให้ถ่ายจักหยังเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งไปนำกันนี่แหละ ถ้าเพิ่นบ่ให้ถ่ายก็สิได้แค่เอาใบมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่าจักมื้อแล้วนะ ตอนเช้ายังมาบ่ได้พี่น้อง ก็เลยมาช่วงบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ พากันเฮ็ดเวียกเฮือน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ปู่มาหาแน่ ก็เลยมาช่วงบ่าย แถวนี้ก็เป็นเขตทางแบกปิ้งไก่ แดดฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย แดดแฮงขนาด ตอนแลงสิได้ไปหาบ่าวแพนได้นี่
เออเนาะ ตอนแลงนี่ก็ไปเนาะ
ตอนแลงนี่ได้ ไปตอนแลงแหละ มันยังบ่ฮ้อนแดด ขี่รถจักรไปพี่น้อง
ฮะ รถอันนี้ไป
เออ
เอาไม่ใช่ว่าอันนั้น
เราบ่ได้ไปแล้ว ทางไปโฮงหมอก็ประมาณ 4 กิโลนี่แหละพี่น้อง 3 ไปประมาณนั้นแหละ 3-4 โลเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งแต่เฮือนมา ประมาณนี้เนาะน้าสาว 3-4 โลนี่แหละ เมืองเซโนเฮาก็เริ่มเจริญขึ้นหลายเติบแล้วเด้อพี่น้อง แต่ก่อนนั้นสภาพบ่ได้เป็นแบบนี้เด้ มีสะดวกสบายหลายอย่าง มินิมาร์ท มินิมาร์ทก็หลาย เริ่มเปิดใหม่มาหลายหม่องแล้ว ทางเข้าโฮงหมอพี่น้อง เฮือนอันแม่เฒ่าอยู่หน้าโฮงหมอพอดีเนาะ เฮือนแม่ของอันน้าสาวนะพี่น้อง เอ๊ะ เฮือนสาวน้อยพี่น้อง เฮือนแม่เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่หน้าโฮงหมอพอดี
นี่แหละ ต้องคนสร้างแหละ เอื้อยเพิ่นเอากฐิน
สร้างใหม่เนาะ
ถวายนี่แหละ
ตึกປິ່นปัว
มีหมอน มีเพิ่นเอามาถวายแต่ไทย เพิ่นได้ผัวไทยเลย
มาฮอดโฮงหมอแล้วพี่น้อง
จอด ฮอดโฮงหมอแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง สาวอ้นก็ไปถามเบิ่งว่ายื่นได้แล้วบ่ ท่านหมอเพิ่นก็เข้ามาพอดี แถวนี้แถวเฮือนแม่น้อยอยู่ตั้งแต่น้อยๆ เฮือนเฒ่าใหญ่นี่ โฮงหมอเนี่ยมาแล่นเล่นแต่ตอนยังน้อยพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นก็พัฒนาหลาย เป็นโฮงหมอเมือง เดินไปทางนั้นก็เฮือนยายนิด เฮือนแม่เฒ่า บ่กล้าถ่ายหลาย ย่านท่านหมอเพิ่นฮ้ายพี่น้อง ห้องนี้กันนะก็คือห้องเฮามาอันยื่นสำมะโนครัว อากาศฮ้อนๆ มื้อนี้ บรรยากาศในโฮงหมอพี่น้อง อันนี้คือเฮือนแปดเหลี่ยมพี่น้อง คันได้ว่ามีคนเสียชีวิตแบบไร้ญาติ เพิ่นก็เอามาวางไว้อยู่ในนี้ คนเสียชีวิตนะพี่น้อง ที่ว่าอันตามหาญาติเขาก่อนยังบ่ทันเจอนะ เขาก็เอามาไว้อยู่เฮือนแปดเหลี่ยมเขาฮ้อง ก็นั่งถ่าให้ท่านหมอเพิ่นเขียนรายชื่อ
ช่วงบ่ายคนบ่หลายนะ
เออ วันศุกร์นำมื้อนี้
ไปแก้นไข่มุก
<laughs> นี่
คาจุโล
ยังกอดไข่มุกอยู่พี่น้อง ชาไข่มุก แม่น้อยซื้อมาคนละอันกับสาวอ้น เขามาผิดเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นห้องวังได้เนี่ยนะ คือห้องอันเพิ่นกวดคนไข้ คนเจ็บ คนเป็น คนไข้ อันนี้ฝากท้องกันพุ้น ตึกพุ้น แม่และเด็กพุ้น มันฝากท้องเอื้อย แพทย์ถามพี่น้อง เขาฮู้จักหมด โฮงหมอเนี่ยฮู้จักแม่น้อยหมดแล้ว นับแต่แพทย์ นับแต่หมอฮู้จักหมดเลย อันของใหญ่อยู่ในนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว โดน
บ่ได้ซ้ำพี่น้อง
กินข้าวกินน้ำแล้ว ท่านหมอว่า แพทย์เพิ่นว่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่ได้ซ้ำ
บ่ได้กินข้าวอิ่มแล้ว ตอนนี้เขาก็บ่อยู่ในห้องนะ แต่ตอนเช้าเลยมา 8 โมงพอดี
เออ
8 โมงวันจันทร์เด้อ
ทนท้องว่างเนาะ
เออ ท้องว่างเนี่ย จะให้ยังไม่เห็นคน
นั่นบ่เอื้อย โอ้
เออ เอโกครบกันไดนางเอ้ย
อ๋อ แนวนั้น
มาบ่
เอามาครบหมด
สบาย วันจันทร์นะ มันครบชุดโลด
เอาวันจันทร์นะตอนเช้าเลย
ตอนเช้าจะมา
มาแต่เช้า
บ้านไหน อยู่บ้านไหนเพิ่น
ทางแบ่งนี่เด้
เออ วันจันทร์จะมา
แถวเฮือนเฮาแหละ แถวเฮือนเฮาแหละ ตุ้ม
เอาใหม่อีกบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เอาใหม่หรือบ่
ไผเอาใหม่
เจ้าครอบครัวเจ้าเอาใหม่บ่เดี๋ยวนี้
ก็ผัวผู้เก่าหั่นแหละ
<laughs>
เฮาก็อยู่เฮือนกันหมดแหละ
จะถ่ายรูปนั่น
แห้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
มีแต่ไปซื้อยามากินก่อนหั่นล่ะ
เนาะ ยาหยัง บ่ฟ้าวซื้อก็ได้นะ วันจันทร์จั่งมาก็ได้ บ่ฟ้าวซื้อก็ได้ ยาเฮาต้องได้ก่อนกวดให้หมอวางให้เอง เอานั่นเอา
เอฟซีว่าออกไปซื้อมาบำรุงยาหยังเนาะ คิดบ่ออก
เฮายังบ่ได้ฝากท้องเลย สิบำรุงยา บำรุงบ่
เอายาบำรุงครรภ์ก่อนนะ
โอ้ย ท่านหมอเพิ่นสิวางให้มั้ง อยู่คลินิกเพิ่นก็
บ่ได้ซ้ำ
แวะเฮือนยายก่อนเนาะ แวะกินน้ำเย็นคราวหนึ่งจั่งเมือเนาะ
แวะก็แวะแล้ว
ไป พี่น้องเอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วจะสิมาฝากท้อง ท่านหมอว่าเมือเดี๋ยวนี้เลย ไล่กลับเลยให้
บ่ให้กินข้าว
ถ่ายวันจันทร์เพิ่นว่าเนาะ
เนาะ บ่ให้กินข้าวกินน้ำมา
แม่น ไป เฮากะเมือนะพี่ ไปตุ้มแล้วแฮงเว้าคักซ้ำ
สบายดีพี่น้อง มาแวะเล่นนำแม่เฒ่าเลยพี่น้อง พอดีเฮือนอยู่หน้า
หน้าโฮงหมอเลย
หน้าโฮงหมอพอดี
เฮือนยายก็อยู่หน้า
มาฝากท้องมาช่วงบ่าย
แม่เฒ่าแล้วก็
เช้า เฮาก็ลืมนะ บ่แม่นว่าเคยได้ลูกอยู่ก็ยังมาเนาะ
เอ้า มันหลายปีเลยเนาะ
ลืม
เฮาก็ยังลืม ได้เอ่ยตุ้มหาหยังเลยตะกี้นี่ มาเฮ็ดเพียงเราอะ เอ่ยตุ้ม แพทย์อยู่ในหั่นแหละ อันล่ะ ลาวว่ามาเฮ็ดเพียงสวยเลยจังมา ลาวว่าเขาว่าท้องว่างเขาจังให้มา เขาเว้าหั่น
เออ ได้กิน
เออ ห้ามให้กินข้าวเลย มาเขาว่า
ได้เราบอก
เอาวันเสาร์เขาพักเด้ซะ วันเสาร์อาทิตย์ พอดีวันอันไหนเขามาวันไหน วันอาทิตย์ที่เขามา เขาแลงวันอาทิตย์เด้อ มาเด้อ
ลุงเขาโรงเรียนเด้อค่ะ
อันน่ะวันคันแหละบ่ต้องเฮ็ดหยังดอก มาเลยโลดอ้นเอ้ย มาแต่เช้าๆโลด อันหยังเพื่อเขากวดเลือด อันนั้นแนว
เฮาคิดว่าฝากเวลาใดก็ได้ เฮาเห็นไปเมืองไทยเนาะ เวลาใด
เออ ได้ คนไทยนะ ค่ำก็ยังได้เนาะอ้น สบายไหน
คลินิกก็หลายเนาะ
คลินิกก็หลาย
ประมาณเดือนนี่แหละ เดือน
อ่ะ ก็เดือนเดียวนี่นะ
นี่ละ
สิละมาผ่า สิมาผ่า
เออ 2 เดือนจังผ่าเขาว่าเนาะแม่ มันจัง
แล้วตาม FC บอกว่าฟ้าวไปฝากเลยเด้อ ว่าเอายาบำรุงบำรุงมากินให้ได้
แม่น เอ้า
ช่วงท้องแรกอะสำคัญแบบคันกินยาบำรุงยัน
แม่น
มันลุมันเหี่ย
โอ้ย
<laughs> เว้าบ่ได้เนาะ เอา ป้าแขกมาเล่นเด้ ป้าแขกจ้ะ มาเล่นนะจ๊ะพี่น้องเด้อ เอาใหม่ สบายดี ยายทอนเงินทอนคำ
มาเล่นเมื่ออยู่เฮือน
แจกเอาไปนี่เลย เจ้าเอาให้เลย
อาซื้อขันหมากเบงเลยก็มา
เออ แม่นแหละ ขันหมากเบงได้ ของวันศีลเนาะ มื้อนี้วันศีลเนาะ แม่นแหละ
เอา
มาคู่มื้อ
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มาหาหมอก็บ่ได้ตรวจซ้ำ วันจันทร์พุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามจ้า บ๊ายบาย
ลาไปก่อน บ๊ายบายพี่น้อง